รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นภาคต่อจาก episode 1นะครับ episode 1เนี่ยเราก็ได้พูดถึงว่าเราจะเลือกห้องยังไงเลือกโต๊ะบาคาร่าครับ คืออันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็เป็นภาคต่อนะครับ เพราะว่าผมจะทำทั้งหมด 4 episode นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันจะมีการอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับ ผมจะพยายามเจาะลึกนิดนึงนะครับ ถ้าใครมีคำถามมีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้แชร์เรื่องอะไร ล่าสุดก็มีคนถามผมเรื่องเกี่ยวกับ Black Jack นะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีถามเหมือนกันว่า Black Jack เล่นยังไง Black Jack อะไรยังไงนะครับ การเดินไพ่ Black Jack การ draw จะดึงไม่ดึงนะครับ เดี๋ยวไงเรามาแชร์กันทีหลังนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอ ต่อเป็นภาค 2 จากคราวที่แล้วนะครับ เรื่องการเลือกห้องโต๊ะบาคาร่า episode 2นะครับ เริ่มกันเลยครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่ผมพูดไปว่ามีทั้งหมด 5 แบบมีโต๊ะ 5 ประเภท มีโต๊ะ 5 รูปแบบที่น่าเล่นและเล่นแล้วได้ตังค์นะครับ ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นโต๊ะแจกตังค์นะครับ มีโต๊ะแบบไหนบ้างที่แจกตังค์จากประสบการณ์ผมเรามาแชร์กันเลย แน่นอนนะครับใครแล้วผมพูดไปแล้วนะครับ แบบแรกคือมีแนวตัด มีแนวตัดคือยังไงนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือตัวกราฟก็มีแนวตัดและที่สำคัญก็คือ มันจะไอตัวไอไม้ขีดเนี่ยก็ต้องมีแนวตัดด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมสิ่งที่ผมต้องมาแชร์ก็คือ การเลือกห้องมังกร คือทุกคนรู้แหละมังกรดีมังกรดี แล้วจะรู้ได้ไงว่าเข้าตอนไหนดีวะ ใช่ไหม ทริคที่ผมบอกเลยนะ ก็คือให้คุณเลือกเข้าห้องมังกรที่มีมังกรแล้วหนึ่งตัว ถ้ามันมีเพราะปกติเนี่ย ถ้าชูไหนที่มีมังกรเนี่ย ส่วนใหญ่นะจะมีมากกว่าหนึ่ง ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไรนะ แต่ทุกครั้งเลย ส่วนใหญ่ 90% เลยอะไม่ 100% อะแต่ส่วนใหญ่ 90% เลยอะกล้าพูดได้เลยว่ามีมังกรมากกว่าหนึ่งตัว ถ้าชูไหนมีมังกรนะ สูงสุดผมเคยเจอนะผมเคยเจอ5ตัว นะยาวด้วยยาวแบบว่าโอ้โหเกือบ20อะ คือแม่งโอ้โหสุดยอดมึงยาวเกินหมายถึงมังกรตัวเดียวนะ แต่ตัวอื่นมันแค่แบบว่า7ตัว8ตัว7ยาว7แคน แต่สูงสุดที่ผมเคยเจอคือ20แบบโอ้โหมึงรวยเลย แล้วเราจะรู้ไงว่าห้องมังกรเนี่ยห้องไหนควรจะเข้านะครับ ห้องมังกรที่ควรจะเข้าก็คือห้องที่เพิ่งจะมีมังกรแค่ตัวแรก นะครับ และมังกรตัวแรกที่ว่านี้ต้องเป็นมังกรที่ต้นชูหรือกลางชูนะครับ ถ้าคุณเข้าไปท้ายๆเนี่ยคือไม่ควรเล่นแล้วล่ะเอาจริงๆนะ และยิ่งถ้ามีมังกรมาแบบว่า2ตัว3ตัวหรือ4ตัวแล้วอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องเล่นเลย คือขึ้นเข้าไปนี่คือมันไม่ใช่มังกรแล้วนะครับ เลิกจบ นะครับ นี่เลยเห็นไหมเพราะเราสังเกตดูดีๆและที่สำคัญอีก trick หนึ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือ ถ้าชูไหนเนี่ย เวลามีมังกรแล้วมี tie เนี่ยนะ เฮ้ยแปลว่าอันนั้นเป็นมังกรที่มีคุณภาพหรือว่าก็คือมันจะไปต่อได้ แต่ถ้ามังกรที่แบบว่าดิ่งมาเลยสมมุตินะ player เรียงเลยแม่ง5 hand 7 hand banker เรียงเลย7-8 hand ไม่มี tie เลยนะไอ้อย่างนั้นน่ากลัวนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าจะเอามังกรแล้วเอาชัวร์ๆเลยนะ ให้คุณหาอย่างนี้นี่เห็นปะคือเป็น banker ยาวมาเลยแล้วก็มี tie แล้วก็มี banker หรือเป็น player ยาวแล้วก็มี tie มี player เรียงเลยไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นมังกรมีคุณภาพ ไอ้อย่างเงี้ยมันจะแปลว่าทุกครั้งอันนี้ผมสังเกตนะไม่รู้ยังไงนะแต่ทุกๆครั้งเลย ถ้ามันมีมังกรยาวๆแล้วมันมี tie แทรกระหว่างกลางเนี่ย คุณเตรียมไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะมีมังกรตัวต่อมาอีก ทุกทีนะครับ จากการสังเกตของผมเลยจากการทำงานมาดิวมาหลายพันชูเลย ทุกครั้งที่มีมังกรนะครับ แล้วมี tie แทรก นั่นแหละคุณลุยเลย เดี๋ยวมันต้องมีมังกรมาใหม่นะครับ ดีไม่ดีบางครั้งยาวกว่าเดิมอีกนะ ยังไงก็วันนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ episode นี้นะครับ แล้วเดี๋ยว episode หน้าเรามาคุยกัน เรื่องอีกเรื่องนึงนะครับ ว่าโต๊ะแบบไหนที่เราควรจะเล่นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ